สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นล่าง ประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มาดูเด่นล่างมากนะคะ เด่นล่างสูตรนี้นะคะ ที่อาจารย์ทำมาฝากให้นี่ก็เพราะว่ามันมีทางเลขให้เรารับไว้พิจารณานะคะ ในตัวสูตรจะใช้แสนคูณด้วย2บวกหน่วยบนและบวก8คงที่มีค่าเท่ากับ x บวก1แล้วก็บวก1แบบเดินไปตามปกตินะคะ ทุกครั้งนะก็จะมีการบวกเลข8นะซึ่งเป็นเลขคงที่ อาจารย์ก็จะบวกนะคะ ทุกตัวเลข8ทุกงวดนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ ในแนวทางของหลักสิบค่อนข้างจะมีปัญหานะคะ ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมจะตามสูตรไหนนะคะ อาจารย์จะเอาสูตรมาตรฐานมาตัดสินดีกว่านะคะ สำหรับ การพิจารณาดูแล้วค่อนข้างยุ่งยากพอสมควรเลยนะคะท่านผู้ชม เหตุผลเพราะว่าหลักสิบที่เราทำได้นะคะของงวดที่แล้ว แนวทางของเลขคู่ มันจะไปในทางเดียวกันก็คือเลขคู่ทุกสูตรเลยนะคะ เพียงแค่ว่าเราเลือก ตัว มาในตัวมันเป็นอะไรคะ0 4 6ใช่ไหม เราก็ชอบแนวทางของเลข4แต่มันมาในแนวทางของเลข6มันยังอยู่ในแนวทางของเลขคู่อยู่นะคะ สำหรับงวดนี้เนาะเดี๋ยวอาจารย์วางให้นะบางสูตรเป็นเลขคี่นะคะท่านผู้ชมบางสูตรเป็นเลขคู่ แต่ถ้าเช็คมาคะเลขคี่จะเยอะกว่านะคะ เลขคี่จะได้หลายสูตรมากกว่าเลขคู่ก็จะมีแค่สูตรเดียวนะคะซึ่งเป็นสูตร เด่นยอดฮิตซะด้วยสินะอันนี้เราก็เลยสับสนแล้วในสูตรเด่นยอดฮิตนั้นมันก็เคยมาในแนวทางของ หลักสิบนะคะย้ายไปหลักหน่วยงวดหนึ่งด้วยนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะอาจารย์เอาเด่นมาให้ดูก่อนแล้วกัน เด่นสูตรนี้นะคะอาจารย์จะยึดเป็นตัวเลขหนึ่งตัวนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเอาไปจับกับแต้มนะคะ งวดแรกเลยเนาะงวดที่ออก30ระยะสั้นๆนะคะ10งวด10งวดรวดเลยนะ30เนาะ งวดนี้ เราเลยต้องย้อนไป1งวดเราจะเอางวดที่ออก272แล้วก็09นะคะมาเป็นตัวสูตรทั้งหมดนี่เลย ไม่ว่าจะเป็นเลขล่าง รางวัลที่1แล้วก็เลขท้าย2ตัวล่าง09นี่นะคะมาเป็นหลักในการคิด พอเรามาดูตัวโจทย์นะคะก็คือตัวสูตรเราจะใช้แค่แสนก็คือเลข1นะคะ เอา1มาคูณกับ2ได้2หน่วยบนก็คือเลข2ตรงนี้ออก272เอาทั้งหมดนี้มาบวกกันก็เป็น12 2 3 4นะออกมาที่30งวดแรก บางทีเราทำสูตรปักหลักมันก็ยากนะคะถ้าเวลามันไม่สามัคคีกันนะคะ มันก็เลยทำให้เราสับสนนะ ต่อมางวดที่2หลักแสน เลข2 2คูณ2เป็น4หน่วยบนก็เลข2บวก8คงที่ก็เป็น14นะ4 5 6ออก16 16นี่ก็ได้เลข6ต่อมางวดที่3หลักแสนนะคะ เลข9 9 2เป็น18หน่วยบนเลข5นะ ก็8คงที่เป็น8 8เป็น16 6กับ5ก็เป็น11 1 2 3ออก6 2ต่อมางวดที่4ตรง62หลักแสนเลข1นะ1คูณด้วย2 1 1คูณ2ได้2หน่วยบนเลข0ตัวนี้ออก5 3 0แล้วก็8ของที่บวกกันเป็น10นะ0 1 2ออก1 1ต่อมา งวดที่5นะคะออกที่11แสน2 2 2เป็น4หน่วยบนเลข3เอา3มาเลยแล้วก็8คงที่เป็น7กับ8เป็น15เนาะ5 6 7ออกมาที่6 7อ่ะงวดนี้มี2ตัวนะ6 7งวดที่6แสนเลข4นะ4 2เป็น8หน่วยบนเลข2บวก8เป็น10เป็น18 8 9 0ออก91นะ ต่อมา งวดที่7ตรงที่ออก91แสนคือเลข9 9คูณ2เป็น18หน่วยบนเลข8ตรงนี้478นะแล้วก็8ของที่มี8 3ตัวเลย3 8เป็น24 4 5 6ออก46อ่ะวันนี้ก็ได้2ตัวอีกนะ ถ้าสูตรนี้เดินต่อนะก็จะง่ายเลยนะคะท่านผู้ชมง่ายเข้านะสำหรับการคำนวณเรียกว่าการหาเลข2ตัวล่าง เพราะว่าหลัก10เนี่ยอาจารย์ทำแล้วกังวลใจนะคะ สูตรที่เราชอบก็ได้เลขคี่ใช่ไหมอาจารย์ก็สอนไปแล้วอีกหนึ่งสูตรที่ยังไม่ได้วางให้เป็นเลขคู่ใช่ไหม ไม่สัมพันธ์กันเลยนะคะท่านผู้ชม ตรงออก4 6นะ มาดูหลักแสนเลข3 3คูณ2 3 2เป็น6แล้วก็หน่วยบน8 1 2ก็เอาเลข2มาบวกกับ8ของที่ เป็น10เป็น16 6 7 8นะออก6 6เนี่ยยังเข้าอยู่นะ6 6 6มาตัวยอดนี่เลยนะตัวแรกเลยนะมันจะมีทางตัวเลขนะคะ อันนี้ก็มาเป็นแถวนี่นะอันนี้ก็ทะแยงมานี่นะคะ ต่อมา งวดนี้นะงวดที่9ตรงที่ออก6 6อาจารย์ดูหลักแสนเลข7นะ7คูณ2เป็น14หน่วยบนเลข2นะตรงนี้ออก2 0 2เอาเลข2มาวางแล้วก็8คงที่เป็น10นะเป็น14 4 5 6ใช่ไหม4 5 6ออก4 4ก็จะ มีแนวอันนี้มา1 2 3ตัวใช่ไหมทางนี้นะมี3ตัว แถวถ้าเป็นทางนี้ก็1 2 3นะก่อนจะตัดมานี่1 2 3ตัดเลนมานี่นะแล้วก็1 2 3แล้วมานี่ก็1 2 3เห็นไหม อย่างละ3ละ3ต่อมาเรามาเช็คงวดที่10งวดที่10ก็คืองวดที่แล้ว มาดูตรงที่ออก4 4ก่อนนะฮะ เอาหลักแสนเลข9 9คูณ2เป็น18หน่วยบนนะ4 4 6ใช่ไหม4 4 6ก็เอาเลข6ที่เป็นหลักหน่วยบน แล้วบวกกับ8คงที่8มี2ตัว8 2เป็น16 6กับ6ก็เป็น12 2 3 4เนี่ยออก6 3นะคะสูตรนี้ยังเข้าอยู่นะคะ อันนี้เข้าที่เลข3นะคะ นี่เรามาดูงวด เลข3เป็นหลักหน่วยนะ เช็คมาแล้วหลักหน่วย1 2 3 4 5 6 7 8เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนนะหน่วย เขียนไว้ตรงไหนดีนะเขียนตรงนี้แล้วกัน หน่วยล่างนี่1 2 3 4 5 6 7มีมา8งวด ถ้าหลัก10มี1 2 3 4 5 6 7 7งวด10ล่างนะ มาแล้ว7งวด แสดงว่า หลักหน่วยนะคะท่านผู้ชมหลักหน่วยเดินดีกว่านะคะทั้งที่ตรงนี้เป็นแถวแถวเลยเนาะ ตรงนี้เป็นแถวแถวเลยนะคะแล้วก็โยกมาหน่วยหน่วยก็ถ้าเช็คแล้ว หน่วยจะเยอะกว่างวดหนึ่งนะคะ จะให้เสมอกันก็จะมาที่10แต่ถ้าเอามาตามจำนวนมากก็จะเป็นหน่วยนะคะ นี่ค่ะ ตามนี้เลย อาจารย์ให้ดูเนี่ย10ล่างมา7งวด หน่วยล่างมา8งวดนะ ที่เรามาเช็คตัวสูตรก่อน อาจารย์เปิดมาหน้าที่ออก63เราจะเอาแค่แสนกับหน่วยบนเท่านั้นนะเนี่ยแสน เลข7แล้วก็หน่วยบนนี่เลข1แต่เลข7เนี่ยเราต้องเอาคูณกับ2ก่อนแสนคูณ2 7 2ก็เป็น14หน่วยบน951ก็คือเลข1เนี่ยนะแล้วบวกกับ8คงที่ อันนี้เป็น5กับ8ก็เป็น13 3 4 5นะคะท่านผู้ชมเนี่ยแนวทางของเลขเนาะ ใครจะชอบตัวไหนนะอาจารย์ชอบเลข5นะคะสำหรับงวดนี้นะ บางทีเราไปอาศัยสูตรหลัก10หลักหน่วยถ้ามันไม่ชนกันเนาะเลขที่สูตรที่เราตามน่ะมันก็ไม่ทราบจะไปทางไหนเราขอยึดตัวหนึ่งไว้ก่อนแล้วกันเรามีแต้มที่เดินดีเราก็สามารถไปจับกับแต้มได้นะคะตามนี้เลย ให้ดูนะ นี่ ท่านผู้ชมท่านใดยังไม่ได้เป็นสมาชิกของทางช่องคือยังไม่ได้กดติดตามนั่นเองนะคะก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ ปวดขาปวดแข้งอยู่เนาะ แล้วก็ สารพัดเลยเพราะว่า อดนอนสะสมมันก็ไม่ดีค่ะท่านผู้ชมนะครับ มาดูตรงนี้นะ7นะก็ทะแยงมานี่3ตัวนี้แล้วก็วิ่งมานี่3ตัวนะอาจารย์คิดว่าถ้าเรามีโชคมันจะวิ่งมานี่เลยนะคะอาจารย์จะชอบที่เลข5ไว้ก่อนสำหรับงวดนี้ ถ้าใครชอบแนวทางของเลข5นะ เลข5อาจารย์จะเขียนไว้ตรงนี้นะถ้า5นะไม่ว่าจะมา10หรือหน่วยก็ตาม อันนี้จะเป็นตัวเด่นเลยนะ ของเรานะ เด่นไม่สนดับเลยนะคะเอา5ถ้า5มาจริงนะ อาจารย์จะไปจับกับแต้ม นะคะ แต้มมีอะไรบ้างเดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะ จะมี ไม่เอาแต้มมากแต้มน้อยไม่เอาตัวชนไม่เอาใดๆทั้งสิ้นเนาะเอาแต้มไปเลย ดูก่อนนะ แต้มล่าง แต้มรวม2ตัวล่าง จะมีเลข อาจารย์เขียนไว้ก่อน เขียนไว้ไกลๆหน่อยแล้วกัน ขอเขียนไว้ตรงนี้แล้วกัน เขียนไว้ดูก่อนเดียวก่อนนะเดี๋ยว มีเลขอะไรมั่ง6 9 0 2 4 6 9 0 2แล้วก็4ใช่ไหมเดี๋ยวค่อยแยก ถ้า5อะไรได้6นะก็จะเป็น5 1 แล้วก็15ใครจะใช้สูตรนี้เสี่ยงโชคเลยก็ได้นะเป็นแต้ม6นี่ค่ะ ชุดแรก นะ ต่อมา ชุดที่2เว้นหน่อยหนึ่ง แต้ม9 5อะไรได้9ก็5 4ใช่ไหมแล้วก็4 5ชุดนี้แหละแล้วก็เป็นแต้ม9ไป เดี๋ยวเรามาเช็คมาวัดกันอีกทีหนึ่ง นะขยับหน่อยเนาะ ต่อไป5 5อะไรได้0 5 5 5 5ก็5 5เหมือนกันไม่ต้องกลับใช่ไหม5 0ตรงนี้ก็คือแต้ม0จับด้วยแต้มนะ แต้ม แล้วก็มี5อะไรได้2 5 7แล้วกัน นี่แล้วก็7 5ก็จะเป็นแต้ม2ต่อไป5อะไรได้4 5 9 9 5ก็เป็น14อันนี้อาจารย์ จับจาก ตัวแต้มเนี่ยนะคะซึ่งเป็นแต้ม เดินค่อนข้างดีเนาะ แต่เดี๋ยวเราก็ดูหลากหลายวิธีนะท่านผู้ชมอันนี้อาจารย์จะใช้วิธีนี้ก่อนนะ แต้ม แป๊บนะ มันใช่ไหม อาจารย์จะใช้แต้ม เดี๋ยวดูนะก่อนนะแป๊บหนึ่ง แต้มจะใช้ สูตรนี้ นะคะ เดี๋ยวเผื่อท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่จะ ไม่เข้าใจนะเอามาจากตรงไหนและคืออย่างนี้นะคะก็คือตั้งแต่งวด7064เนี่ยเป็นต้นมาสูตรนี้นะคะเป็นสูตรระยะยาวเนี่ยสุดสมุดแล้วนะคะท่านผู้ชมคือ25งวดเนี่ยจะยังไม่หลุดนะถึง63เนี่ยแต้ม9ใช่ไหม เนี่ย44แต้ม8 66เป็น12 6 4 6เป็น10 91เป็น0 63 67เป็น13 11แต้ม2แบบนี้นะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือ25งวดงวดนี้เป็นงวดที่26นะ ลองตามดูเนาะ ถ้าเราจะเอาทางเลขนะสำหรับใครที่ชอบแนวทางของทางเลขนะคะ69024นะ69024ตามนี้นะอาจารย์เขียนไว้ตรงนี้คือแต้ม69024 ใครชอบทางไหนเนาะแนวทางตัวไหน ก็หลายชุดอยู่นะ มัน5แต้ม5ตัวมันก็5ชุดไปกลับก็เป็น10ชุด นะเพราะว่าเรา ยังไม่ปักหลักเนาะเพราะว่า เรามาเลงดูนะถ้า5ตัวนี้มามันจะไม่มีแนวทางของ มันจะมีเลขคู่อยู่ตัวเดียวคือเลข4 4 5ก็มายากด้วยนะแต่ก็เคยมาเนาะอาจารย์เคยให้ไปแต่นานมากแล้วโอ้โหมายากนะคะเพราะว่าเป็นเลขพี่น้องด้วยและอะไรหลายอย่างนะคู่เนี้ยจะมาค่อนข้างยากนะคะ แต่ถ้าใครชอบแนวทางของเลข5ถ้าเอามาจับกับแต้มอาจารย์ก็จะทำให้ประมาณนี้อันนี้คือแต้มนะ อันนี้คือแต้มรวม เขียนแค่นี้ก็คงเข้าใจเนาะ แต้มก็คือแต้มล่างนี่แหละแต้มรวมนะคะ อันนี้ก็เอามาแยกตามนี้เลยนะคะ แต้มนะ ถ้าใครไม่ชอบแบบนี้นะเดี๋ยวมีอีกวิธีหนึ่งเอามาจับกับตัวเด่นนะสูตรที่ไม่ซ้ำกัน แล้วก็เอาแต้มมาตัด เอาแต้มมาเลือกอีกที่หนึ่งมันก็จะได้น้อยชุดไปนะคะอาจจะไม่ตรงแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือแค่5ตัวเดียวแล้วเอามาจับกับแต้มเลยนะคะเลขเด่นนะคะก็คือทางเลขที่เป็นเลข5ใครชอบแบบนี้นะก็จะมี1 2 2 4 6 8 9ชุดนะเพราะมันเป็นตัวเบิ้ลตัวหนึ่ง ตามนี้นะคะ มันบวกได้เป็นเลขเบิ้ล อาจารย์จะลดหน้าจอให้แคป ตามนี้นะ วันที่ก็ดูตรงนี้เนาะ เล็งๆดูแล้วเลขที่มันอย่าง5995นี่ก็มาพระเป็นหวยไทยก็มายากแล้วก็อั้นตลอดชาติเลยเนาะอันนี้ก็มายาก อันนี้ก็น่าสนใจ55ชอบอยู่นะเบิ้ล มันเบิ้ลนะ6644แล้วอาจจะ55ก็ได้ มันเคยเบิ้ลนะ11ที่ใกล้ๆสุดแต่ใกล้ๆที่ออกไปแล้วเนี่ยมี11แล้วก็ตามมาด้วย66แล้วก็44 55แล้วก็ตัวที่ชอบ57ชอบแบบไม่มีเหตุผลนะคะแล้วก็15ตัวนี้ น่าสนใจอยู่ ตัวนี้นะเดี๋ยวดูซิถ้าอีกสูตรหนึ่งจะชนที่ชุดไหนนะคะแล้วก็ตามแต้มนี้เลย แต้มนะคะ ทั้งหมดนี่คือ6มันก็อยู่นี่9อยู่นี่0อยู่นี่นะคะแล้วก็2อยู่ตรงนี้แล้วก็4อยู่นี่นะคะจากที่แต้มรวมนี่ นะคะ โอเค ตามนี้เลยเนาะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ฝากนะคะ2ตัวล่างแบบไปกลับนะ ไว้ตามหน้าจอนี้เลยนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ